สวัสดีค่ะ นี่พี่เพชรพิริยาวันเนอร์นะคะ พี่เพชรพิริยาวันเนอร์ได้ลาออกจากโรงงานดินน้องดาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานค่ะนะคะ แล้วพี่เพนก็ได้เอาชุดทำงานไปทิ้งถังขยะ แล้วก็บอกว่าจะไม่ไปทำโรงงานดินน้องดาอีกแล้วอะค่ะ พูดง่ายๆคือไม่ไปเหยียบโรงงานดินน้องดาแล้วค่ะนะคะ แล้วก็จะไม่ซื้อดินน้องดามาใช้ด้วยอะค่ะนะคะ ก็ลาออกกันทีทำงานมาแค่9 ปีครึ่งอะค่ะ เพราะว่าเดือนที่แล้วเจ๊ใหม่กับพี่เชียร์ไล่พี่เพนออกจากงาน เดือนนี้พี่เพนก็ลาออกเองอะนะคะ ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะไม่กลับไปทำดินน้องดาอีกแล้ว พร้อมกับไต้หวันไปอยู่กับพ่อฟงแล้วค่ะนะคะ เพนพร้อมกับไต้หวันไปอยู่กับพ่อฟงแล้วค่ะด้วยน้ำหนัก100 โลอะไปอยู่กับพ่อฟงอะ พ่อฟงไม่ยอมให้น้ำหนัก100 โลก็กินน้ำยาล้างห้องน้ำตายอะ <laughs> พี่เพนพร้อมกับไปไต้หวันแล้วเพราะว่า เราออกจากโรงงานดินน้องดานะ พร้อมกับประเทศไต้หวันแล้วอะ แล้วหนูก็จะไม่เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหนูจะเอาคนละครึ่ง สวัสดีค่ะ